สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องนับตัง ลูกสาวแม่แก้วกับพ่อเก้ายอด อันนี้คือพี่สาวของเขา เกิดจากพ่อแก้วขวัญ นับตัง นับตังเอ้ย มาหาแม่เร็วมา ขาคือขาวเถอะเนาะ ถุงเท้านี่เนาะ มาเร็ว มาหาแม่หน่อยเร็วนับตัง เมืองผุนเอื่อยเพิ่นสาวหยาด แม่บ่ได้เอิ้นหยาดออกไป นับตัง หยุดจ้า หยาดออกไป เป็นสาวแล้วยังมาเฟี้ยแม่ นับตังเอ้ย มาเร็วมาลูกมาเร็ว มาหาแม่มาเร็วมา นับตัง มาหาแม่เร็ว นับตัง ไปละยางเลาะละ